ข่าวว่าตอนผมไม่อยู่พวกคุณไปแพ้ตี้หลอดมาเหรอ
มกึ๋ย เฮ้ย
เออไอเน่ไอเน่อะ
ไม่แพ้ไม่เคยแพ้พวกผมมีชนะตลอดไม่คำว่าแพ้
เอ้ย แพ้ไม่จำนะ
ท่องไว้เสมอ
เออ
คำว่าแพ้ไม่มีในหัว
เออแพ้ไม่จ
นี่อะไรเนี่ยชูล่าไนท์ชูล่าพารา
งั้นผมจับปืนเหมือนเดิมนะ พาราไมาดูแล
ใช่
ำทูล่า
นะ
แล้ว
พาราปืน
โอเคได้
เฮ้ยนี่มันตี้
โอเคมา ผมมาที่จานละ
หลอดเหรอ
ตอนนั้นเล่นเล่นเล่นรัดไปหน่อยเลยโดนพาราแม่งตียับเลยเฮียสเลอปี้อ๋อมันมีสไนให้พบวงตัวหนึ่งไม่เลยเล่นยาก
ที่มันยับ ผมเลยนะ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 
โอเคครับจุงกี้
ก็ไฟมันได้เว้ย
เออวันนี้มีแก้ววะเนี่ยโอ้ยลืมวันนี้มีกระติกนี่หว่า
เขาบอก
กติกนะ
เดี๋ยว
กติกวันนี้
พี่กติก
เออวันนี้กระติก
มันน่าจะเดินขวานะมันยืนขวาเราใส่เลยนะ
โอเคขวานะ
ปาดรายงานหน่อยปาดมองมุดอ่ะ
ใส่แบบไหนใส่ตรงหรืออ้อม
เออเออเขาเข้าขวาครับเข้าขวาครับ
โอเค
โอเคครับไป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 
โอเคไปลุยเพื่อนมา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 
ไปแล้ว
พาราจูไปแล้วพารา
ไอ้เหี้ยไม่
ข้างนอก
ดินแล้วพาราดินแล้ว
โอเคสวยจัง
ไปโคโน บอกเสกแล้ว
แบ็คโฮพาราไว้
ไอ้เหี้ยโดนพลาตบตาย
ไอ้ จุกี้ไม่ตายวะยังอ่ะ
โดนพลาสอย
เอาดิดพาราแล้วดิดพาราแล้ว
อ๋อคูบอลทุบทุบทุบ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษผมกดเกิดก่อน
ผล แล้วผลแล้วผลแล้วผลแล้ว
ดิดจูพาราแล้วจะตายแล้วด้วยลงไปแล้วแหละ
ดีฟัง เปดแล้วไปแล้วไปเก็บบอลแล้วรอ
ไอ้ชื่อหนึ่งคิวอ่ะ
เฮีย
เก็บบอลแล้ว
ฟ้า
จุงกี
ยิง
ไฟล่าง
ไปซ้ายจุงกี
ให้อยู่ยิงให้อยู่พี่ได้เก็บเลยพี่ได้เก็บเลย
เออ
จุกีมาฟ้าหน่อยมาฟ้าหน่อย
พี่เอากระทาทุบมันแล้ว
โอเคโอเค
สวย
เฮียฟ้าเลยเฮียฟ้าเลยโซนให้หน่อยเดี๋ยวผมกำลังไปไม่รู้ทันป่ะ
ครับ
โอเค
ไม่ต้องเก็บ
ผมผลอยู่ผล
ทัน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 
นะไม่ต้องเก็บนะโซนอย่างเดียว
กลาง
ทันทัน
ผมไม่อยู่ผลไม่อยู่
ไปยังคูมอนเฟดแล้ว
ไปเก็บเหลืองให้จุกีเก็บเหลือง
จับปืนอยู่
โอเคผมเก็บกันนะ
เฟดแล้ว
เหลืองบนเลยเหลืองบนเลย
เฮียพาราเข้าหลัง
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ผมโดนที่โดน
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ไป
ไป
แดง
เดินเดิน
มาแล้ว
แดงแดงแดง
เดินเดิน
กดปืนอยู่นะครับ
บล็อกมาแล้ว
ชูล่ามาชูล่ามาชูล่ามา
พาไปเที่ยวไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ของแล้วให้แม่งต่อยไปเถอะ
แดงตกแดงตกไอ้เหี้ยรีเลือดอีกไอ้สัตว์
จับปืนอยู่
ผมติดไล่วะ
เฟด
เสกให้อยู่เสกข้างหลังอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เสียตาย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 
โหผมติดหน้าบ้านแม่งเลย
ดึงแล้ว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 
โอเคสวยครับ
มันแดงแล้วปะ
สะบึมเอ้ยพารากลาง
มีคนอยู่ด้านหลังพลากลางพลาอยู่หลัง
แดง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 
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ดินแล้วดินแล้วพลาดินแล้วพลาดินแล้ว
ดึง
อุ้ยเหี้ย
เซฟตี้ไว้
ดึงดึง
โดนต่อย
เซฟตี้ไว้
ที่นี่ดึงแล้วดึงมาดึงมาแล้ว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 ชูล่าอยู่ด้านหลังนะ
อย่าดึงอย่าดึง ผมอยู่ safety อย่าเอาผมออกจาก safety
ไทยแลนด์มาไม่ได้แลนด์นะไม่ได้แลนด์นะ
แดงครึ่งหลอดผมตายก่อน
แรงอะไรอ่ะงงไม่ถึง
พาราจะตายพาราจะตายพาราจะตาย
เพลงมันมี safety
มีเสกกลางด้วยมีเสกกลางด้วยเคลียร์เสกกลางหน่อย
ผมกลางอยู่ ไอ้เหี้ยต
งงว่ะ
กว่ะ
จุกิไม่ต้องเก็บแล้วจุกิมาเข้ากลางเลยโซนกลางเลย
เตะละ
คนโดนแมคโครอยู่ครับพี่
โอเคจานได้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  ผลกลางไม่อยู่จาน
โอเคโอเค
ไม่เสกละ
หาเสกมาดิ ไอ้เหี้ยเสกมันมาวางฟิวเนี่ย
เสกอยู่ขวา ขวาขวา
แดงตกครับ
ฆ่ามันหน่อยดิ
ของเรา
แดงตกแดงตก
จับปืน
กำลังไปเก็บแดงค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ทูล่าทูล่าอยู่ซ้ายนะ
เสกอยู่
ผล
เสกอยู่ยิงเสกอยู่
ครับพี่ลี
ทูล่าไปกลางละ
อุ้ยเหี้ย
เสกกับเรา
ผลกลางไม่อยู่ผลกลางไม่อยู่
พีเสร็จไม่ตามมาต่อยจนตายไอ้ชิบหาย บอลกลางนะบอลกลางนะ
เสกไปละเสกน่าจะมาไปซ้ายนะ
เข้าตายว่ะ
เฟดแล้ว
เดี๋ยว
ติ๋ม
ฮะเดี๋ยวว่าไงนะ
รีซอง
ไม่ไม่มันชื่อสกิมหรือชื่ออะไรวะ
ติ๋มเฉยวะติ๋มเฉย
บึมกึ๋ย สมุมกึ๋ยไม่ใช่เหรอ
คาบอลหน่อยคาบอลหน่อย
นี่ชุบเลยครับ ขวาขวา
ไม่ได้ไม่ได้รอไม่ได้ไม่ได้ติดอยู่
โดนใบว่ะ
ฟ้านะฟ้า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 
นี่
นิดนึงผมโดนใบ
ฟ้าครึ่งหลอดฟ้าครึ่งหลอด
ช่วยผมหน่อย
เป็ด
ฟ้าตกฟ้าตกฟ้าตก
โอเคครับเหลืองกลางเหลืองกลางเขียวกลาง
ตัดแดงนะผมกำลังตัดแดง
ผมขับไม่ได้นะผม
อ้าวเหี้ยแดงดอดอนี่หว่า
ไอ้แดงเราแดงเรา
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เหลืองเขียวกลางเหลืองเขียวกลาง
ยิงอยู่ยิง
เก็บ
พี่
อยู่ยิงอยู่
ฟ้านะ
อยู่ผมตายผมตาย
โอ้ยเหี้ย
มีคน
ไอเสกอะไอ
ชูล่าสัส
เก็บละ
เสกเก็บเหลืองอะเอาหน่อยเอาหน่อย พลากลางดิดแล้วพลากลางดิดแล้วจุงกิ
โอเค
กลางอันนี้
รีซองกลาง
ฝนแล้วฝนแล้วฝนอยู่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 
ไอ้เหี้ยมันต่อยยับเลยไอ้สัตว์
ไปเฟดแล้ว สบึมกึ๋ย
โอ้เหี้ย
ฝนกลางอยู่อาจารย์
อืม
มันตกมัน
เหลือเหลืองตัวหนึ่ง
มัน
ตกมัน
ตกหมด
ร่วงบอล
ตกลูก
ตกหมด
มันร่วง
กำลังไปเก็บ
นึง มันกลางเกิดนะ
เก็บมาแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ย
เก็บเขียวมาแล้ว
โอเคโอเค
ตกมาไม่ได้
ฟ้าตกฟ้าตกตายนะ
ไอ้เหี้ยตก
เฟดแล้วเฟดแล้ว
กำลังหาปืนให้
ปืนตายครับปืนตาย
รีซอง
โอ้เฮีย
ฝนกลางอยู่อาจารย์โดนต่อย
ฟ้าได้ปะ
ไอรี่
ไอ้เหี้ยเขา
ฟ้าได้ปะ
โอเคโอเคถมเลยถมเลยงั้นถมได้เลยนะ
มันรู้มากแล้วว่ะมันเดินมาต่อยธรรมดาอย่างเดียวเลย
ฟ้านะฟ้านะฟ้านะกำลังจะเข้าฟ้า
ที่นี่ชุบได้
ฟ้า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 
ชุบนะครับ
ครับฟ้า
ถูกแล้ว
พลาดินแล้วพลาดินแล้ว
ฟ้าจะตกนะฟ้าจะตกฟ้าจะตกฟ้าตกไหม
ไอ้เฮีย
โอ้
ตกไหม
โอ้ย
ยสัตว์
มันวิ่งไป
เซฟตี้
ดึงไปซ้าย
เฟดแล้ว
มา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 เข้าหน่อยผมเข้าซีมเกิดอยู่
ฟ้าปะฟ้าอยู่ปะ
ไอรี่รอ
ชูล่าอยู่ด้านซ้ายนะ
ชูล่าตายนะชูล่าตายนะชูล่ามาตัด
ชูล่าตายชูล่าตาย
รีบัฟ เคแลนกลาง
ใบฟ้าไปแล้วบล็อกฮิวฟ้าไปแล้ว
ผลกลางอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
รีซอง
ฟ้าตกฟ้าตกฟ้าตก
ตกหมดตกหมด
บอลเหลืองบอลเหลืองบอลเหลืองตรงกลางบอลเหลืองตรงกลางบอลเหลืองตก
พลากลางดิดแล้วพลากลางดิดแล้ว
รีซอง
เดี๋ยวพาราตัวเดียว
ตกตกตก
ปืนมาปืนมา
โอเคโอเค
เสกข้างหลังใบเสกบล็อกเสก
แตกแตกแตก
เสกอยู่หลังเนี่ยเสกแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมมาโดนผมแล้วผม
ฟ้าตก
พาราเข้าหลังนะพาราเข้าหลังตก
พาราเข้าหลังนะ
ดูนะโอ้โห
พี่ลี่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 ตายโอ้ยเจียตายเอ้ย
ตายเอ้ยทำไมมันทะลุเซฟตี้วะ หรือว่ามันเน็ตมัน
พี่ลี่โดนดิสไหมพี่ลี่โดนดิสไหม
บ้าเซฟตี้มันดีได้ที่ไหนอะ
ได้
ผมตก
เซฟตี้ติดได้เหรอ
ได้ได้ได้พี่ลี่
โดน
หรอ
ได้พี่ลี่
โอ้ผมติดไล่ว่ะฟ้าไม่ทัน
น่าจะ มันจะโดนนี้อะเพราะว่าเมื่อกี้เสกมันเข้า
พารา อยู่ด้านซ้าย ปืนผมนะ
เฟดแล้ว สมุนจีไหมคะ
ผม คุมกลางอยู่นะมีใครได้บอลไหมผมจะดึงให้
คุมไว้คุมไว้ ไม่ดักเขา
อย่าดึงนะ
ฟ้าพี่ฟ้า
ไว้ดักเขาไว้
อย่าดึงนะ
ตก
ดึงพาราออกให้มา
ใครได้บอลเขียว
รอชุบรอชุบรอชุบ
นี่ชุบด้วยไหมครับ โอเค
เสกเสกมันมาดิ
ปืนอยู่ปืนเขาอยู่กลางนะครับ
บล็อกเสกเราบล็อกเสกเราเสกอีกกลางมันไปหลังแล้ว
ผมจอง
เนี่ยฆ่ามันสองตัวเนี่ยมันโลภเนี่ยมันโลภเนี่ยไม่ยอมไปที
ผม อยู่ผมโอ้โห
ไม่
ตก
เหี้ย
พี่โดนดิดมาเมื่อกี้
เสกตายเสก
โลภเหรอพวกมึงเนี่ย
มันแตกเสกมันแตก
ตัด
เฟด
ปืนเขาอ้อมอยู่ด้านซ้ายนะ
ช้อนแดงมาถือก่อนนะ ให้เขามาฆ่าผม ไอ้เหี้ยมัน
ดึงแล้วจานไปที่โดนปืน
ตายเลย
โดนพละ <laughs> โอ้
ยิงดิข้างหลังเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่ลี่
ว่า เซฟตี้ใต้เท้าแครี่
ดึงออก
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นี่